นิยายวายเรื่อง รักวุ่นวายของนายซุปตาร์ อารมณ์ของลารัชไม่ได้ดีเหมือนทุกวัน หลังจากวันนี้ที่เขาเอาแต่ทำหน้าเซ็ง เมื่อได้ยินจากผู้จัดการว่า ลูกค้าที่จะเข้าไปคุยเรื่องงานวันนี้ ค่อนข้างไม่พอใจที่ลารัชมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ อีกประเด็นที่ทำให้ลารัชเมินไม่สนใจ และไม่มองหน้ามาวินผู้จัดการ เพราะว่าตั้งแต่ขึ้นรถมาก็โดนบ่นยับ เกี่ยวกับเรื่องที่เขาเมาแล้วนั่งหลับหน้าลิฟต์ ถ้ามาวินไม่ได้ขึ้นมาเพราะตามหาลารัชไม่เจอ คงได้เกิดเรื่องใหญ่ให้บริษัทเรียกไปปรับทัศนคติแน่ มีที่ไหนไม่ชอบกันยังจะเรียกเข้าไปคุย ถ้าฉันรู้แบบเนี้ยฉันไม่มาตั้งแต่แรกให้เสียเวลาหรอกนะวิน ลารัชบ่นหน้ามุ่น เขาไม่ชอบผู้ว่าจ้างแบบนี้นัก มีเงินทุ่มค่าตัวเยอะแค่ไหนก็ไม่ง้อหรอก มีที่ไหนบอกไม่ชอบแต่ก็ยังอยากให้มาลองเทสสินค้าให้ดูก่อน มาวินถอนใจ ขณะที่กำลังขับรถพาลารัชไปทำงาน เราเป็นผู้น้อย ยังไงก็ต้องเข้าหาผู้ใหญ่บ้าง แม้จะไม่ชอบหน้ากันก็เถอะ แต่นายต้องหัดปั้นหน้ายิ้ม ว่าผมทำได้ ผมยอมได้ ผมโอเค เข้าใจไหม ลารัชส่ายหน้าก่อนจะเบ้ปาก หลายสิ่งในวงการบันเทิง มีทั้งเรื่องจอมปลอมกันบ้าง มีทั้งเรื่องจริงกันบ้าง ก็เป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้ แต่แบบเนี้ยพอได้ฟังจากที่มาวินเล่าแล้ว คนคนนั้นกำลังดูถูกว่าเขาไม่มีความสามารถเลยต่างหาก การันตีจากรางวัลที่ได้รับอย่างล้นหลาม ลารัชมั่นใจว่าตัวเองแม้จะไม่มีโฟคู่จิ้นจากซีรีส์ที่เล่นด้วยกัน เขาก็สามารถทำให้คนที่ดูถูกตั้งแต่ยังไม่เจอหน้ากันเอาให้เหวอไปเลย แล้วนายจำได้หรือยังว่าเสื้อตัวนั้นเป็นของใคร วินเอ่ยถามลารัชหลังจากที่อีกฝ่ายได้เล่าให้ฟังว่ามีเสื้อใครก็ไม่รู้ที่ถอดทิ้งเอาไว้ให้เขา แม้จะคิดเหมือนกันว่าเป็นเจ้าของเสื้อที่อาจจะทิ้งเอาไว้เพราะลารัชไปอาเจียนใส่ แต่พอนึกหน้าแล้วก็ไม่ค่อยจะคุ้น ด้วยเหล้าที่เข้าปากทำให้เมามายจนไร้สติ ไม่มีปัญญาไปจำคนที่พาขึ้นลิฟต์มาได้ขนาดนั้น ความประทับใจอย่างแรกที่ลารัชพอจำได้ก็คือ ผู้ชายคนนั้นตัวสูงมาก คนคนนั้นสูงมากจนเขาเองยังนึกอิจฉาเลย หลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้ซะแล้ว คงจะเป็นคนที่พักชั้นเดียวกันนั่นแหละ ไว้ว่างๆค่อยขอดูกล้องแล้วเอาเสื้อไปคืนก็ได้ ลารัชพูด นึกอยากขอบคุณด้วยซ้ำที่ช่วยพาขึ้นลิฟต์มา ตอนนี้ยุ่งจนไม่มีเวลาปลีกตัวออกไปไหน เรื่องขอดูกล้องวงจรปิดจึงยังไม่มีเวลาเขียนคำร้องขอดูเลยสักครั้ง จะดีมากถ้าเกิดว่านายเลิกดื่มเลิกเที่ยว ลารัชมองค้อนไปทางวินในทันที เรื่องนี้พวกเขาคุยกันเอาไว้แล้วว่า ถ้าอยากให้ลารัชรับงานเยอะโดยไม่เกี่ยงสักงาน ก็ต้องปล่อยให้ดาราหนุ่มคนนี้มีเวลาส่วนตัวบ้าง หากเรื่องงานไม่ได้เสียหาย นั่นก็นับว่าไม่เป็นเรื่องใหญ่อะไร ทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีกฎห้ามให้ดาราหรือนักแสดงไปเที่ยวผับสักหน่อย ดาราก็เป็นคนเหมือนกัน กินดื่มได้เที่ยวปกติ แม้จะมีความคิดจากหลายทาง บางก็บอกว่าลารัชทำตัวไม่เป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็การดื่มเหล้าในผับบาร์มันไม่ดียังไงกัน หลายคนที่ไม่รู้จักลารัชก็ยังไปกินเหล้าเข้าผับได้เอง เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคล ยังไงเขาก็ไม่ได้ทำเรื่องที่เสื่อมเสียสักหน่อย เออเออเออ ไม่พูดแล้ว เตรียมตัวให้ดีแล้วกัน ใกล้ถึงแล้วเนี่ย มาวินบอกให้ลารัชดูเสื้อผ้าหน้าผมให้ดี กระจกฉันล่ะ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ลารัชจะขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือกระจก ไอเทมติดตัวที่ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ขอแค่มีกระจกพกไว้ก็อุ่นใจแล้ว เพิ่มความมั่นใจขึ้นมาได้อีกหนึ่งระดับ แม้จะลงจากรถมาแล้ว แต่ลารัชก็ยังส่องกระจกไม่วาง พอแล้วพอแล้วมันเสียบุคลิก มาวินแย่งกระจกจากลารัชมาเก็บเอาไว้ในกระเป๋าใบใหญ่ ที่เขามักใช้สะพายไปทุกที่ กระเป๋าใบโตนี้ไม่ได้ต่างจากกระเป๋าวิเศษ ไม่ว่าลารัชอยากจะได้สิ่งของอะไร ก็มักจะพกมาเตรียมไว้ให้พร้อมเสมอ มั่นใจหน่อย นายหล่ออยู่แล้ว วินจัดระเบียบเสื้อผ้าให้ลารัชเหมือนทุกครั้ง ก่อนจะพบผู้ใหญ่หรือว่าออกงาน สไตลิสต์ส่วนตัวก็เป็นหน้าที่ของวินอีกหนึ่งหน้าที่เช่นกัน ก่อนเวลานัดสิบนาที ในห้องรับรองเล็กมีกรรมการบริหาร ซึ่งก็คือเขมราชและเลขาสอนนั่งเงียบอ่านเอกสารอยู่อย่างใช้สมาธิ เสียงถอนหายใจดังขึ้น สอนหันไปมองหน้าเจ้านายก่อนเอ่ยขึ้นว่า คุณเขมไม่โอเคตรงส่วนไหนหรือเปล่าคะ เธอมองเขมราชผ่านเลนส์แว่นกรอบสี่เหลี่ยม เขมราชวางเอกสารลงบนโต๊ะก่อนยกนาฬิกาขึ้นดูเวลา ใกล้ถึงเวลานัดแล้ว พ่อดาราดังไม่เห็นโผล่หน้ามาเลย สอนขมวดคิ้ว เดี๋ยวสอนช่วยเช็คให้นะคะบอส เลขาสาวรีบลุกขึ้นออกจากโซฟาตัวเล็ก เธอรู้ดีว่าเขมราชเป็นคนตรงๆ หากนัดเก้าโมง เวลาที่ถูกต้องก็คือแปดโมงครึ่งต่างหาก ไม่ว่าจะนัดเวลาไหน เจ้านายของเธอมักมาล่วงหน้าก่อนอย่างน้อยสามสิบนาที แต่นี่อีกสิบห้านาทีก็ถึงเวลานัดหมายแล้ว ทำให้เขมราชเริ่มหงุดหงิดใจหน่อยแล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้น สอนที่กำลังกดโทรหาผู้จัดการลารัชก็รีบเดินไปเปิดประตูในทันที มากันแล้วค่ะ ให้เข้าไปเลยไหมคะ เด็กฝึกงานคอยทำหน้าที่รับแขกหน้าห้องประชุม รีบแจ้งให้พี่สอนทราบ เข้ามาเลย พูดแล้วก็เดินไปหาเขมราช มากันแล้วค่ะ พอรู้ว่าแขกที่นัดมาพบถึงแล้ว ขายาวของเขมราชก็นั่งไขว้กัน ก่อนจะทำหน้านิ่ง รอคุยกับดาราที่กำลังฮอตอยู่ในตอนนี้ ลารัชยืนนิ่ง อยู่ที่หน้าประตู มาวินเหลือบมอง ก่อนจะเอาไหล่กระทุ้ง ใจเย็นๆน่า นายอย่ากังวลสิ นี่เป็นการทำสมาธิต่างหาก ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร จำเอาไว้สิ ว่าเขาคือนักแสดงนะ แม้จะไม่ชอบใจแสดงออกไปสิว่าชอบ ก็แค่เปรียบเหมือนบทละครฉากหนึ่ง ที่ต้องเล่นให้เข้าตาผู้กำกับเท่านั้นเอง แม้การเดินเข้ามาในห้อง ก็ยังไม่ทำให้เขมราชหันไปมองสบตาใครทั้งนั้น กระทั่งผู้จัดการส่วนตัวที่ชื่อมาวิน เป็นคนเอ่ยทักทาย และได้แนะนำตัวเอง ก่อนจะผายมือไปยังลารัชให้คุณเขมที่นั่งทำหน้านิ่งได้รู้จัก ทันทีที่ผินหน้าไปมองลารัช ที่เดินเข้ามานั่งลงบนโซฟาหนังเกรดดี คิ้วเข้มของเขมราชก็ขมวดเข้าหากัน ความจำเขาดีเลิศในตอนนี้ที่ได้เจอหน้าดาราหนุ่ม และภาพถ่ายที่เขาดึงออกจากบอร์ดวันนั้น มันก็แวบเข้ามาในเซลล์สมองของเขาที่พอจะกลั่นกรองออกมาเป็นภาพจำได้ทันทีเลยว่า ดาราหนุ่มที่จะมาร่วมงานด้วยกับผู้ชายขี้เมาที่อาเจียนรดเสื้อเขาเมื่อวาน คือคนเดียวกัน ทางลารัชเองที่ได้เจอหน้า เขาไม่ได้จำได้โดยทันที แต่กลิ่นน้ำหอมของอีกฝ่ายทำให้เขารู้สึกเหมือนคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเจอหน้าผู้ชายตัวสูงขายาวคนนี้จากที่ไหนสักแห่ง อาจจะเป็นคนที่ไปเที่ยวเจอกันเมื่อคืนก็มีทางเป็นไปได้สูง เสียงของสอนออกคำเชิญเรียกให้ลารัชนั่งลง ทำให้ดาราหนุ่มออกจากภวังค์ความคิดนั้นเพียงชั่วคราว เขาส่งยิ้มก่อนจะผงกศีรษะลงเล็กน้อย เดินเอี้ยวตัวไปนั่งบนโซฟาหนังขัดเงา ก่อนจะเหลือบไปมองหน้าของคนที่นั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะฝั่งขวามือ โครงหน้าฟ้าประทานแบบเนี้ยไม่ค่อยหาเจอได้ในวงการเท่าไหร่ ส่วนมากแล้วลารัชมักเจอดาราชายที่เครื่องหน้าครบ ไม่ว่าจะเป็นตา จมูก ปากคาง ล้วนผ่านมีดหมอมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ผู้ชายคนนี้ดูต่างออกไป เขาไม่ค่อยมีสเปคตายตัว ว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าหล่อวัวตายควายล้ม แต่ใบหน้าของเขมราชดูสะอาดสะอ้าน เคร่งขรึม เหมือนมีมนต์สะกดอะไรสักอย่าง แผ่ซ่านออกมาจากใบหน้านั่น หรือนี่เขาเรียกว่าเสน่ห์ดึงดูดผู้คนให้มาติดกับกันนะ ดูจากคิ้วเข้มเชิดตรงปลายเล็กน้อย จมูกโด่งเป็นสัน ไม่เล็กไม่บาน ริมฝีปากไม่เรียวบางจนดูขัดกับสัดส่วนใดๆบนใบหน้านั่น ปากหนารับกับปลายจมูกโด่งได้พอดี แม้ดูเจาะจงแต่ละส่วน ก็ไม่ได้สวยครบสมบูรณ์แบบ แต่พอจับอวัยวะทุกส่วนมารวมกันบนใบหน้านั่นแล้ว เพอร์เฟกต์มาก ลารัชสะดุ้งเมื่อเจอไหล่ของวินมากระทุ้งเข้าที่แขน นายเหม่ออะไร มาวินรีบเรียกสติเพื่อนดาราของเขาให้มีสมาธิ เอาแต่จ้องเขมราชจนอีกฝ่ายเอียงคอจ้องคืน แต่ลารัชกลับไม่รู้สึกรู้สาอะไร พวกเขามองหน้ากันอยู่เงียบๆ จนบรรยากาศในนี้เริ่มตึงเครียด จนมาวินต้องเป็นคนทำลายมวลก้อนอึมครึมนั่นให้สลายออกไปซะ ไม่อย่างนั้นงานวันนี้คงไม่ราบรื่นแน่ พวกคุณมาสายขนาดเนี้ย เมื่อคืนคงทำงานหนักกันน่าดูเลยสินะครับ เขมราชเอ่ยก่อนจ้องหน้าลารัช ที่นั่งมองตัวเองอยู่ไม่หลบสายตาไปที่ไหน พวกเราช้าเพราะว่ารถติดนะครับคุณเขม แต่ก็ยังโชคดีที่มาถึงก่อนเวลาตั้งห้านาที มาวินเป็นคนเอ่ยขึ้น เขารู้มันไม่ใช่การแก้ตัวที่ดีนัก เพราะพูดมาล้วนเป็นความจริง พวกเขาไม่เคยไปสาย แม้จะมาก่อนเวลาเพียงไม่นาน แต่อย่างน้อยก็ไม่เคยสายกว่าเวลาที่นัดไว้ ห้านาที กว่าจะแนะนำตัวกัน ก็เลยเวลาคุยงานกันไปแล้ว ไม่ใช่งั้นหรอครับ เขมราชเท้าแขนหันไปหารารัตที่นั่งทำหน้าไม่พอใจเขาอยู่ โทษนะครับ ผมไม่รู้ว่าสายของคุณนั่นกี่นาที ในตารางนัดหากคุณแจ้งมาให้ชัดเจน พวกเรามาได้ตามเวลาที่ตกลงกันได้อยู่แล้ว แต่เรื่องค่าใช้จ่ายก็ต้องมีปรับตามเรทเวลาที่นัดด้วยเช่นกันครับ ลารัตไม่สนว่าผู้ชายคนนี้จะหน้าตาฟ้าประทานมาเยอะแค่ไหน แต่คำพูดออกจะฟังไม่เข้าหู ไม่ถูกชะตาเลยสักนิด หากคุยเรื่องเวลากับลารัตก็ไม่มีปัญหา แค่เม็ดเงินจะบวกเข้าไปกับเวลาที่ทำงานด้วยกันเท่านั้นเอง สอนผิดเองค่ะที่ไม่ได้แจ้ง คุณมาวินกับคุณรารัตให้ทราบเรื่องเวลาของบอส อย่าได้ทำให้เสียเรื่อง เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตกันเลยนะคะบอส เลขาของเขมรีบเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เธอวางเอกสารลงตรงหน้าของลารัต นี่เป็นเอกสารเกี่ยวข้องกับการถ่ายทำค่ะ พวกเราส่งให้ต้นสังกัดของพวกคุณพิจารณากันแล้ว ตอนนี้ทางต้นสังกัดของพวกคุณไม่มีปัญหาอะไร เวลาถ่ายทำก็ตามที่ได้แจ้งเอาไว้ ไม่ทราบว่าคุณรารัตโอเคกับตารางเวลา หรือว่าอยากปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหน ก็คุยกันให้เคลียร์กันไปวันนี้เลยนะคะ ลารัตใช้เวลาอ่านเอกสารตรงหน้าไม่นาน โชคดีที่ทางบริษัทได้ส่งให้ดูก่อนหน้านั่นแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่เช็คให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องตรงไหนที่ต่างไปจากต้นฉบับเดิมนัก โอเคครับ ผมดูมาจนละเอียดแล้ว ได้ยินแบบนั้น เขมราชก็ถอนใจขึ้น เขาดูเวลาอีกครั้ง ใช้เวลาไปสิบห้านาทีแล้ว แต่น้องสาวของเขาที่เป็นฝ่ายการตลาดต้องมาคุยเรื่องนี้ด้วย ก็ยังไม่มาเลย หากโผล่หน้ามาตอนนี้แล้วไม่ดุน้องตัวเองเลยก็คงจะดูขายหน้าดูเลือกปฏิบัติมากจนเกินไป สอนหันไปมองหน้าบอสอีกรอบเธอเอ่ยขึ้นมาว่า กาแฟของบอสเย็นแล้วเดี๋ยวเรียกเด็กมาเสิร์ฟให้ใหม่แล้วกันนะคะ ไม่ต้องหรอกตอนนี้ผมอยากให้คุณลารัชช่วยเดินออกไปยืนหมุนตัวสักรอบพอจะได้ไหมครับ ลารัชเลิกคิ้วเขางงอยู่เล็กน้อยว่าทำไมต้องออกไปยืนแล้วทำแบบนั้นด้วย เออเราจะดูบุคลิกภาพเบื้องต้นนะคะ สอนรีบเอ่ยออกมาขยายความแทนเจ้านายลารัชลุกขึ้นก่อนจะเดินไปที่หน้าห้องเขมราชพูดขึ้นว่า ก้าวไปข้างหน้าอีกหน่อยสิขายาวของลารัชก็ทำตามคำสั่งโดยที่มีผู้จัดการมาวินคอยจัดแจงท่าให้อยู่ข้างๆคุณผู้จัดการออกมาด้วยครับผมมองคุณลารัชไม่ถนัดตาน่ะ เขมราชเอ่ยเสียงทุ้มสั่งให้วินกลับมานั่งที่ ลารัชสูดหายใจเข้าลึกๆตอนนี้เขาชักใส่ใจกับคำพูดของเขมราชเยอะไปจนเริ่มไม่มีสมาธิทำอะไรทั้งนั้น ใจเย็นไว้สิลารัชนายคือมืออาชีพนะจะมาอารมณ์เสียเพราะคำพูดคนอื่นง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ คุณลารัชลองโพสท่าที่คิดว่าคุณดูดีในมุมของตัวเองให้ดูหน่อยนะคะ สอนทำหน้าที่เป็นเหมือนตากล้องของนายแบบคอยจัดแจงท่าโพสเขมราชมองท่าโพสของดาราหนุ่มที่โพสท่าแบบสบายๆบางท่าก็อาจจะดูโอเวอร์ไปเสียหน่อยแต่ผู้ชายคนนี้ยังมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่เหมาะที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้สักเท่าไหร่หากจะพูดว่าหน้าตาคือจุดสำคัญอันนี้ก็ยอมรับว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรนักแต่ผู้ชายที่รูปร่างไร้กล้ามเนื้อแน่นๆโครงหน้าก็ออกจะเล็กเรียวมากไปหน่อย รูปร่างของคุณยังดูเหมือนเด็กสิบแปดอยู่เลยนะ ทันทีที่เขมราชเอ่ยขึ้นลารัชก็ถอนใจเฮือกใหญ่เท้าสะเอวมองหน้าอีกฝ่ายเขาขบกรามแน่นเริ่มควันออกหูซะแล้วเสียงตะโกนดังลั่นห้องว่า คุณบูลลี่คนอื่นคิดว่าตัวเองดีเลิศอะไรมาจากไหนกันตั้งแต่เรื่องเวลาแล้วคุณเป็นพระเจ้าหรือไงมาจัดแจงเวลาคนอื่นว่าควรมาก่อนกี่นาทีคุณเป็นใครกล้ามาทำหน้านิ่วคิ้วขมวดใส่คนที่จะมาร่วมงานกันแบบนี้ แม้จะหน้าตาดีคิดเหรอว่าสิ่งที่คุณพูดมามันจะดีเหมือนกับหน้าตาฟ้าประทานของตัวเองนะฮะ ลารัชเสียงของวินรีบเอ่ยเรียกลารัชเอาไว้ ลารัชสะดุ้งเฮือกอีกครั้งความคิดของเขาเมื่อกี้นี้มันบ้าบอจริงๆนายเขมราชอะไรเนี่ยทำให้ลารัชเสียสมาธิไปหมดแล้ว เสียงเคาะประตูเมื่อครู่ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงันหลังจากที่เขมบอกลารัชว่าเขาหุ่นเหมือนเด็กอายุสิบแปด มาแล้วค่ะพี่เขมขอโทษที่สายนะคะวันนี้รถติดยาวมากต่อคิวรอขนมที่สั่งไว้เกือบครึ่งชั่วโมงแน่ เนมน้องสาวของเขมที่เดินเข้ามาพร้อมถือกล่องขนมร้านประจำมาวางไว้บนโซฟาเขมมองหน้าน้องสาวก่อนเอานิ้วเขี่ยที่ปลายคิ้ว เมื่อกี้ใครอายุสิบแปดหรอคะ เนมมาไม่ทันประเด็นสำคัญอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย สอนรีบเอ่ยขึ้นว่า เออ พวกเรากำลังดูบุคลิกของคุณลารัตนะคะ ว่าเหมาะกับเซ็ตชุดกีฬาของช็อปลูกค้าที่จ้างมาหรือเปล่า หืม ไม่ต้องโพสต์แล้วค่ะ เนมไปดูงานนิตยสารแฟชั่นมากมายที่เชิญคุณลารัตไปถ่าย สวยๆหล่อๆทั้งนั้น วันนี้เนมเตรียมชุดมาถ่ายพรีวิวงานให้ลูกค้าดูประมาณสามเซต เราเข้าไปที่สตูกันเลยดีไหมคะ เนมเอ่ยออกมาโดยไม่สนใจคำพูดของเขมสักนิด แต่เมื่อครู่คุณเขมดูเหมือนจะยังไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับ ผมถามคุณเนมสักข้อได้ไหมครับ ว่าหุ่นผมเหมือนเด็กอายุสิบแปดหรือเปล่า ลารัตเอ่ยถามน้ำเสียงเกรงใจเบาๆ เนมรีบส่ายหน้า เธอทำตาโตก่อนจะเดินเข้าไปหาลารัต ไม่เหมือนเลยสักนิดค่ะ ใครที่ว่าคุณลารัตแบบนั้นคงตาบอดไปแล้ว อย่าไปใส่ใจเลยนะคะ แม้ตัวจะเล็กแต่ก็ไม่เล็กนะคะ เออ หมายถึงกล้ามนะคะ ตอนนี้คุณลารัตหุ่นดี perfect ที่สุดแล้ว กล้ามเนื้อหน้าท้องแน่นเปี้ย เนมแอบเห็นในซีรีส์นะคะ เธอเอ่ยก่อนจะยิ้มเขินเกี่ยวกับฉากที่ต้องถอดเสื้อของลารัต เขมราชช้อนตามองน้องสาวกับดาราหนุ่มคนนั้นที่คุยกันกระหนุงกระหนิงอย่างไม่สบอารมณ์เท่าใด จะทำยังไงได้ ตอนนี้น้องสาวของเขายกหางดาราหนุ่มนั่นไม่ฟังอะไรเขาแล้ว หุ่นบางอย่างกับอะไร ถ่ายแบบชุดกีฬามันก็ต้องเอาผู้ชายมาดแมนหน่อยไม่ใช่หรือไง วินกับลารัตเดินตามเนมเข้ามาด้านในสตูดิโอสำหรับถ่ายงานในวันนี้ ห้องประชุมเล็กเมื่อครู่ก็อยู่ไม่ไกลจากห้องสตูมากนัก ชั้นนี้น่าจะเป็นฝ่าย marketing ทั้งหมด มีทั้งสตูเป็นของตัวเอง ถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่มากเหมือนกัน วิน สร้อยข้อมือฉันหายอ่ะ นายเจอมันหรือเปล่า ลารัตเอ่ยถามหลังจากที่เขาเปลี่ยนชุดเตรียมถ่ายงานพรีวิวเสื้อผ้าวันนี้ แต่บังเอิญว่าสร้อยข้อมือของเขาหายไป ฉันหาดูในกระเป๋าให้แล้วกัน วินตอบก่อนจะเดินไปหยิบกระเป๋าออกมา ถ้างั้นฉันไปดูในห้องประชุมเมื่อกี้ก่อน เหลือเวลาอยู่เดี๋ยวฉันมานะ ลารัตรีบเดินออกไปอย่างร้อนใจ สร้อยข้อมือนั่นเป็นสร้อยเงินที่เขารักมาก จะให้มันหายไปไม่ได้ ไม่มีชิ้นไหนมาทดแทนได้ด้วยสิ รองเท้ากีฬาที่ลารัตสวม รวมอยู่ในเซ็ตชุดกีฬาในวันนี้ด้วย เขาหยุดชะงักทันที เมื่อได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์ดังเสียจนต้องตกใจ ก่อนจะยืนแอบอยู่ที่หน้าห้อง ผมจะหย่ากับคุณแน่ อย่าหาว่าผมไม่เตือน ถ้าคุณยังทำแบบนี้ แม้คุณจะเป็นผู้หญิงผมก็ไม่สนใจแล้ว อย่าหาว่าผมใจร้ายเลยนะ เราจะได้เห็นดีกันแน่ ลารัตเอามือปิดปากเอาไว้ทันที เขมราชแต่งงานแล้วงั้นเหรอ แล้วกำลังจะหย่ากับภรรยางั้นเหรอเนี่ย คำพูดผู้ชายคนนี้มันช่างดูโหดร้ายจนเกินไปแล้ว กล้าพูดแรงๆกับคนเป็นภรรยาแบบนั้นได้ยังไง โอ้ย ประตูที่เปิดออกมาจากด้านในกระแทกเข้าที่ใบหน้าของลารัชอย่างจัง เขมราชเปิดออกมาโดยไม่รู้ว่ามีใครแอบฟังเขาคุยโทรศัพท์อยู่ด้านนอก คุณอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขมราชเอ่ยถามลารัชด้วยน้ำเสียงที่แข็งทื่อ ราวกับว่าเรื่องที่เขาคุยเมื่อครู่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายไม่อยากให้ใครรู้ ลารัชที่เอามือลูบหน้าที่เจ็บ เอ่ยขึ้นตะกุกตะกักว่า ผมเพิ่งจะมาก็เห็นคุณเปิดประตูออกมาชนหน้าแล้วเนี่ย เจ็บชะมัด เขมราชคว้าข้อมือของลารัชที่ยกขึ้นมากุมหน้าเอาไว้ โกหก คุณได้ยินอะไรบ้าง นี่ นี่คุณจะทำอะไรผมน่ะ คุณขู่ผมอยู่งั้นเหรอ ลารัชเอ่ยถามอีกครั้ง นี่เข้าข่ายคุกคามได้ไหมเนี่ย พูดมา เขมราชย้ำถามอีกรอบ ได้ยินนิดเดียวจริงๆนะ นิดเดียวเอง ลารัชไม่รู้ว่าทำไมถึงยอมรับง่ายแบบนี้ ไม่ได้กลัวหรอกนะ แต่เขาไม่ชอบอยู่ในสถานการณ์ที่โดนกดดันแบบนี้ หากโกหกคงอกแตกตายก่อนแน่ ได้ยินว่ายังไง เล่ามา เขมราชไม่ยอมปล่อยข้อมือของลารัชง่ายๆ เขายังดันร่างของอีกคนให้เดินเข้าไปในห้องประชุม จนอีกฝ่ายไม่มีทางหนีทีไล่เลยสักทาง อย่า อย่า ที่บอกว่าจะหย่าไงล่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นเลย ลารัชรีบตอบออกไป เขาแทบจะลืมรายละเอียดพวกนั้นไปซะแล้ว ไม่ได้อยากเก็บเอามาใส่ใจสักหน่อย แต่ทำไมถึงได้ตอบเสียงสั่นแบบนี้กันล่ะ เขมราชโน้มหน้าเข้าใกล้หูของลารัชก่อนจะเอ่ยเสียงเข้มข้างหูขึ้นมาว่า เรื่องนี้ถ้ามีใครรู้อีกนอกจากคุณแล้วก็ อย่าหาว่าผมใจร้ายเลยนะ คุณลารัช นี่เขากำลังขู่ผมงั้นเหรอเนี่ย ผู้ชายอะไรนิสัยโหดร้ายจริงๆ ตัวแข็งทื่อ เขาไม่กล้ากระดิกตัวเลยสักนิด แม้แต่ลมหายใจก็ยังสะดุด แน่นอน ผมเอารางวัลดารานำของผมเป็นประกันได้ ผมไม่พูดหรอก ลารัชรีบเอ่ยออกมา ทำให้อีกฝ่ายสบายใจได้ เรื่องส่วนตัวของคุณ ผมไม่ได้ตั้งใจแอบฟังจริงๆนะ ก็แค่จะเข้ามาหาของ แต่คุณไว้ใจได้ว่าผมจะเก็บความลับไว้ให้ตายไปพร้อมกันเลย เขมพยักหน้าก่อนจะผละออกจากตัวของลารัช ปัญหาที่อีกคนได้ยินเรื่องที่เขาคุยโทรศัพท์ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนัก เขมราชแค่ไม่ชอบให้ใครเสียมารยาทแบบนี้กับเขาต่างหาก ดวงตาคมสังเกตเห็นว่าอีกคนกวาดสายตามองไปรอบห้อง ก่อนจะเอ่ยถามขึ้นมาว่า หาอะไรอยู่ ให้ช่วยไหม ลารัชส่ายหน้า คงไม่ได้อยู่ในนี้หรอกมั้ง ผมต้องไปถ่ายงานต่อแล้ว ขอตัวก่อนนะ ลารัชไม่อยากอยู่สองต่อสองกับผู้ชายคนนี้ เขาหัวใจเต้นตูมตามเสียสมาธิไปหมด เล่นคู่กับโฟคู่จิ้นก็ยังไม่เคยเขินอะไรเท่านี้มาก่อนเลย ให้ตายสิลารัช นายจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ อาชีพของนายห้ามตื่นเต้นกับอะไรง่ายๆแบบนี้สิ ลารัชวิ่งออกไปจากห้องประชุมเล็ก มือหนาล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบสร้อยข้อมือนั่นขึ้นมา ก่อนจะจดจ้องความเงาวาวของสร้อยเงินนั่น รอยยิ้มบนใบหน้าของเขมราชค่อยๆยกยิ้มขึ้นมุมปาก เล่นกับดาราคนนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ เขาไม่ชอบคนปากดีหรืออวดเก่งแบบลารัชเท่าไรนัก แกล้งเล่นหาของกับลารัชนั่นไปก่อนก็น่าจะสนุกดีเหมือนกันแฮะ นึกถึงหน้าตอนที่คนคนนั้นมาขอร้องให้คืนสร้อยข้อมือนี่สิ คงน่าสงสารมากน่าดู